ความคิดสร้างสรรค์ส่งผลต่อชีวิตของเราในหลากหลายด้าน ตั้งแต่เสื้อผ้าที่ซื้อ บ้านที่อาศัยอยู่ อาหารการกินจนไปถึงรถที่เราขับ มันคือสิ่งที่สร้างและทำให้โลกของเราสมบูรณ์มากขึ้น มันคือสิ่งที่ให้คำจำกัดความแก่โลกใบนี้ แทบทุกแง่มุมของชีวิตของเราล้วนได้รับอิทธิพลจาก ผลจากความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการทำงานสร้างสรรค์คือการตระหนักรู้ ความละเอียดอ่อน ความหลงใหล ความใส่ใจ ความมุ่งมั่น และการคิดอะไรที่แปลกใหม่ เวลาเป็นเพื่อนสำคัญที่สุดของการคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์คือส่วนผสมของอารมณ์ และความรู้สึกอันหลากหลายรวมเข้าด้วยกัน กระบวนการสร้างสรรค์จะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรลงไป ไม่ใช่เราได้อะไรออกมา สิ่งแรกที่ต้องทำคือ เชื่อว่าความล้มเหลวไม่มีอยู่จริง โยนความคิดนี้ออกไป โยนความคิดที่ว่าตัวเองจะล้มเหลวทิ้งไป ไอเดียเป็นรากฐานของการทำงานสร้างสรรค์ ไม่ว่าเราจะสร้างอะไร งานเขียน ภาพยนตร์ ภาพวาด หรือบทเพลง ทุกอย่างล้วนเริ่มต้นจากไอเดียทั้งสิ้น หากปราศจากไอเดียจะไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น การคิดสร้างสรรค์ไอเดียเป็นเรื่องที่มีความเท่าเทียม เราไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาต หรือต้องมีประกาศนียบัตรเพื่อที่จะคิดไอเดียดีๆออกมา ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ แถมยังที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา สีผิว เพศ หรืออายุที่มาเกี่ยวข้อง ไอเดียนั้นรอเราอยู่ทุกที่ ขอเพียงแค่คิดมันออกมา และถ้าไอเดียของเราเจ๋งพอ มันอาจพลิกหน้าประวัติไปเลยก็ได้ เรามีอิสระและความสามารถที่จะสร้างไอเดียจากความว่างเปล่าได้ทุกที่ทุกเวลา และอย่าลืมแบ่งปันให้โลกใบนี้ได้รับรู้ด้วย คุณค่าของไอเดียอยู่ที่ว่ามันนำเอาแรงบันดาลใจรอบตัวเรามาตีความจนเกิดเป็นสิ่งใหม่ๆได้อย่างไร โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของแท้ ทุกไอเดียล้วนหยิบยืม หลอมรวม หักล้าง ต่อยอด และได้รับอิทธิพลจากไอเดียอื่นๆทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นจากอากาศธาตุ รากฐานของสุดยอดไอเดียทั้งหลายคือความจริง ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในการทำงานสร้างสรรค์ ทุกคนล้วนมีความคิดสร้างสรรค์ในตัวอยู่แล้ว มันคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราน่าสนใจ สิ่งที่ต้องทำคือ คิด และเสนอไอเดียที่สดใหม่อย่างแท้จริงในแบบที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งจะทำได้นั้นก็ต่อเมื่อ ยอมเอาชื่อเสียงของตัวเองเข้าไปเสี่ยง จงอย่ากลัว ความไม่กลัว คือคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำงานสร้างสรรค์ทุกแขนง เราทุกคนคือศิลปิน หนึ่งในทักษะที่ยอดเยี่ยมที่สุดของมนุษย์คือ การรู้ว่าตัวเองมีพรสวรรค์อะไร และเคารพมัน มองให้เห็นว่า เรามีพรสวรรค์ไม่มีใครสร้างสรรค์ผลงานเพียงเพราะอยากจะทำเราต่างก็อยากจะถ่ายทอดอะไรบางอย่าง เราอยากถ่ายทอดทัศนคติหรือความเชื่อของตัวเอง หยุดคิด เริ่มใช้ความรู้สึก ถึงแม้ว่าความคิดสร้างสรรค์จะเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับสมองแต่มันก็ต้องอาศัยหัวใจในการขับเคลื่อนเช่นกัน การคิดมาก เกินไปเป็นอันตรายต่อกระบวนการคิดสร้างสรรค์ขัดขวางไม่ให้มีจินตนาการ เมื่อใช้ความรู้สึกเราจะเริ่มออกสำรวจความเป็นไปได้ทั้งหลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการทำงานสร้างสรรค์ท่านนี่เป็นการแข่งขันเพื่อครองใจผู้ชมศิลปินที่คว้าชัยชนะคือ คนที่ถ่ายทอดประเด็นของตัวเองได้เร็วกว่าคมกว่า และกระตุ้นผู้ชมให้ฉุกคิดได้มากกว่า การนำของที่ไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกัน เป็นการบังคับให้สมองพยายามหาทางคลี่คลายความขัดแย้งตรงหน้าช่วยให้ไอเดียติดหนึบในหัวได้ในที่สุดเช่นรายการตลกเอานักปรัชญากับกวีมาแข่งขันฟุตบอลกันคิดสวนทาง โลกมุ่งไปทางไหนจงไปอีกทางการเล่าเรื่องเป็นรูปแบบของการสื่อสาร ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา เรื่องราวช่วยให้เราได้รับความบันเทิงเรียนรู้ ติดต่อสื่อสารและเข้าสังคมกับคนอื่นๆได้ ทุกเรื่องราวล้วนทิ้งความรู้สึกบางอย่างให้กับเราหากไอเดียเป็นรากฐานของกระบวนการคิดสร้างสรรค์เรื่องราวก็คือพาหนะ ที่ช่วยพาไอเดียไปถึงจุดมุ่งหมายด้วยการทำให้มันโดดเด่นและน่าจดจำอย่ากลัวเทคโนโลยี เทคโนโลยีควรเป็นสิ่งที่มารับใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรา การมองโลกในแง่ร้ายคือ จุดจบของความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์เป็นพลังงานเชิงบวก ที่พาเราไปพบสิ่งดีๆ ท้าทายให้เราเปลี่ยนแปลงช่วยให้เรามองโลกในแง่มุมที่แปลกใหม่และน่าสนใจยิ่งขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ เป็นเรื่องของการออกสำรวจและการเดินทาง ไปยังที่ที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน ทำไม ทำไมคือคำที่สำคัญที่สุดในพจนานุกรมของเรา จงถามว่า ทำไม กับทุกคน และกับทุกสิ่งทุกอย่าง คำถามอันเรียบง่ายนี้เพียงข้อเดียว อาจพาเราไปพบกับไอเดียที่ท้าทายโลกใบนี้ไอเดียที่ทุกคนต้องพูดถึงว่าทำไม การทำงานสร้างสรรค์ไม่ได้เป็นแค่อาชีพแต่ยังเป็นความหมกมุ่นอย่างหนึ่งด้วย ทำตัวขี้สงสัย ตั้งคำถามกับทุกเรื่อง เปิดรับข้อมูลตลอดเวลา ใช้วิถีชีวิตที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ลองมองไปรอบๆตัว ยิ่งวัตถุดิบของเราแตกต่างกันเท่าไหร่ และน่าประหลาดใจมากเท่าไหร่ ไอเดียของเราก็ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นเท่านั้น ความคิดสร้างสรรค์คือการแสดงออกถึงตัวตน แรงบันดาลใจมีอยู่รอบตัว สิ่งที่เรามองเห็นได้ยิน ได้สัมผัส ได้ลิ้มรสหรือได้กลิ่น ล้วนมีส่วนช่วยให้เราสร้างไอเดียใหม่ๆได้ทั้งสิ้น แม้เราจะไม่รู้ตัวก็ตาม โลกใบนี้สามารถมอบแรงบันดาลใจให้เราได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่เราต้องเปิดรับมันด้วยประสาทสัมผัสทั้งหมดที่เรามี เราถึงจะรับและเปลี่ยนแรงบันดาลใจให้กลายเป็นไอเดียที่สดใหม่ จงถอดหูฟังและออกไปสัมผัสกับโลกภายนอก แล้วเราจะต้องทึ่งว่าข้างนอกนั้นมีไอเดียมากมายแค่ไหนที่รอให้เราค้นหา สุงสิงอยู่กับความยอดเยี่ยม อ่านเรื่องห่วยๆ เราก็จะคิดอะไรห่วยๆ และสร้างผลงานห่วยๆ จงมองหางานผลงานที่ยอดเยี่ยม เพราะความยอดเยี่ยมจะกระตุ้นให้เราก้าวไปข้างหน้า ทุกสิ่งต่างก็เชื่อมโยงกัน และยิ่งเราสร้างความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งต่างๆ ได้มากเท่าไหร่ งานของเราก็จะยิ่งน่าสนใจมากขึ้น การมองเห็นความน่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นวิธีบ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์ที่ดีที่สุด เราเคารพผลงานหรือผู้คนที่มาก่อนนั้นถือเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าถึงกับต้องเทิดทูนบูชา จงจดจ่อเข้าไว้ ฝึกฝนทักษะจนชำนาญ และจดจ่ออยู่กับมันทั้งวันทั้งคืน พวกเขาทุ่มสุดตัวให้กับศิลปะแขนงที่ตัวเองเลือก และนั่นก็ทำให้ผลงานของพวกเขาพิเศษกว่าใคร เราไม่ได้เก่งทุกเรื่อง เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะทำงานกับคนที่เก่งในเรื่องที่เราทำไม่ได้ ถ้าอยากไปให้ถึงจุดสูงสุด ต้องเรียนรู้ที่จะรับฟัง อ่อนน้อมถ่อมตน และตระหนักว่าจุดอ่อนของตัวเองคืออะไร การคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้ แต่กุญแจสำคัญคือ อยู่ที่การแยกให้ออกว่าไอเดียไหนยอดเยี่ยม อันไหนไม่ได้เรื่อง การตรวจแก้ช่วยให้ไอเดียของเราไม่ซับซ้อนจนเกินไป และยังทำให้เรามั่นใจได้ด้วยว่า ไอเดียของเรานั้นดีจริงๆ ในการทำงานสร้างสรรค์ การใช้อารมณ์ความรู้สึกและเหตุผลเป็นเรื่องที่ยาก การใช้อารมณ์ความรู้สึกและเหตุผลพร้อมๆกันนั้นเป็นเรื่องยาก ถึงแม้ไอเดียที่ยอดเยี่ยมจะมาจากการใช้อารมณ์ความรู้สึก แต่มันก็ต้องถูกประเมินด้วยเหตุผลว่าดีพอหรือยัง ข้อสรุปที่ได้จากคนส่วนใหญ่ และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ แต่งานสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยม จะต้องทำให้ผู้คนรู้สึกประหลาดใจ ต้องนำเสนอแนวคิดที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน การไล่ตามกระแสมักจะลงเอยด้วยความล้มเหลว การทำสิ่งที่แตกต่างโดยไม่เดินตามกระแส จะทำให้เรากลายเป็นผู้นำกระแสแทน และการชี้นิ้วบอกโลกได้ว่า อะไรควรเป็นที่นิยม หรืออะไรควรตกกระแส จังหวะเวลาคือทุกสิ่ง